กราบสวัสดีทุกท่านที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับ พบกับผม Levi ในช่อง LEVI STRIKER ของเราครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Battlefield V นะครับ เป็นเกมแนวสงครามโลกครั้งที่ สอง แล้วกัน เกมนี้น่าจะออกมานานแล้วนะ ออกมานานแล้วผมจำได้ แต่ว่าตอนนี้ที่ผมเอามาเล่นก็เพราะว่าเกมตอนนี้ใน Steam มันลดราคาเหลือ หกสิบ กว่าบาท ผมก็เลยจัดเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ผมกำลังฝึกภาษาอังกฤษอยู่ครับ แล้วก็อยากจะแปลเนื้อเรื่อง ผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกม แล้วก็ชอบเสพเนื้อเรื่องมากๆเลย ผมก็เลยพยายามที่จะเล่นไปด้วยแล้วก็แปลไปด้วยแล้วกันอะไรอย่างนี้นะครับ ก็แปลผิดแปลถูกยังไงขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ จะแปลให้ดีที่สุดนะครับ อ่ะ มาเริ่มกันเลย My Country Calling ประเทศกำลังเรียกหาคุณ ไปกันเลยครับ Let's go ภาพอย่างสวยอะมหาสงครามได้สิ้นสุดลงพร้อมกับความเงียบ โลกยังคงเคลื่อนที่ และในความเงียบพวกเราได้หลงลืม
This is London.
นี่คือ ลอนดอน
You will now hear a statement by the Prime Minister.
ตอนนี้คุณกำลังได้ยินคำแถลงจากประธานาประธานาธิบดี
I am speaking to you
ผมกำลังพูดกับคุณ
from the Cabinet Room
จาก ห้องประชุม
at ten Downing Street.
ที่ถนนเทนดาวนิง ลอนดอน หนึ่งเก้าสามเก้า
This morning, the British ambassador in Berlin
ในเช้าวันนี้ คณะทูตอังกฤษในกรุงเบอร์ลิน
handed the German government
ได้ส่งมอบ
a final note.
สมุดโน้ต ฉบับสุดท้าย
I have to tell you now,
ผมต้องบอกพวกคุณเดี๋ยวนี้เลย
this country is at war
ประเทศนี้
with Germany.
เข้าสู่สงครามกับเยอรมนีแล้ว
My father asked me if I was truly ready to go to war.
พ่อของผมถามผมว่านายพร้อมที่จะไปรบจริงๆ ใช่ ไหม
He told me that the good soldier kills
เขาบอกผม ว่าทหารที่ดี
without thinking of his enemy as a human being.
ต้องฆ่าศัตรูโดยปราศจากการ คิดว่าเขาเป็นมนุษย์
In the moment he sees him as a fellow man,
ในขณะ ที่เขาเห็นว่าศัตรูเป็นมนุษย์
he's no longer a good soldier.
เขาก็จะไม่ใช่
And I was a good soldier.
ทหารที่ดีอีกต่อไป และผมจะเป็นทหาร ที่ดี
God help me.
พระเจ้าช่วยผมด้วย โอ้โห ภาพสวยมาก
Within each of us lie the seeds of an undefined greatness.
เอ่อ ในตัวของเรามีเมล็ดพันธุ์ที่ยิ่งใหญ่
We are the fathers of our own future.
เราเป็นพ่อแห่งอนาคต
That future must be chosen,
อนาคตที่ต้องเลือก
nurtured,
การฟูมฟัก
guided.
การชี้นำ
It must be driven with conviction.
มันต้องขับเคลื่อนพร้อมกับความเชื่อมั่น
Lest our lesser natures let it stray
เอ่อ เมื่อใดที่ก็ตามที่เราอ่อนแอ
into shadow.
เราก็จะเข้าสู่เงามืด สงครามจะเผยให้เห็นศักยภาพของมนุษย์ ช่วงเวลาที่รุ่งโรจน์ที่สุด ช่วงเวลาเอ่อชั่วโมงที่มืดมน จุดสูงสุดแห่งความกล้าหาญ ความลึกแห่งความเกลียดชัง ความหวัง ความอดทน และความโหดร้าย นอร์เวย์ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ โหภาพสวยมาก Night Rain over Narvik ดูอ่าค่ำคืนที่การโจมตีได้สิ้นสุด นาวิกดุท่าเรือนาวิกอ่ามาลงมาแล้ว ไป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 บุกบุกบุกยิงมันด้วยทุกอย่างที่เรามีทะลุไหมทะลุยังไม่หยุดยั้งกดสตูเข้าไปโอเคสวยเติมเฮ้ยโอ้โหมีสองกดไปเพื่อนบุกเข้าไปบุกเข้าไปตรงนั้นสองเห็นแล้วมีไหมกำลังวิ่งมาโอเคหิมะตกหนักมากเข้าที่กำบังเฮ้ยโดนยิงกดไว้มีไหมไม่มีโอเคไปต่อครับชึบโอเคสวยยิงมีสองโอเคน็อกหนึ่งมาบูโอเคไปต่ออะไรครับอะไรอะเชี่ยรถถังทำไงอะโอ้โหโอ้เรียบร้อย
We fought everywhere,
เราสู้
in every condition known,
ทุกๆที่ ในทุกสภาพที่เรารู้จัก
using weapons we had never dreamed of.
ใช้อาวุธที่แม้แต่
But death
ในฝันก็ไม่ อาจจินตนาการ
is death, no matter where you are.
แต่ความตายคือความตาย
And suffering is the same in every language.
ไม่ว่าคุณเป็นใคร ความทุกข์ทรมานก็เหมือนกันหมดในทุกภาษา ลิเบียโอเคเอ้ยเคลื่อนที่ไปข้างหน้า มองไป รถถังศัตรู การโจมตีครั้งสุดท้ายที่ท็อปลุกโทรบุกปะเออน่าจะโทรบุกนะครับอืมผมไม่รู้ว่ามันอ่านยังไงนะยังไม่คล่องเท่าไหร่ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับอีกสองเคลื่อนที่เข้าไปข้างในเราน่าจะเป็นนาซีนะอันนี้น่าจะธงนาซีอะเท่าที่จำได้นะครับยิงโอเคสวยงามทำลายป้อมปืนออกมาข้างนอกแล้วโอ้ฝุ่นควันฟุ้งเลย เคิร์ส เคลื่อนที่เข้าไปข้างใน เคิร์สแปลว่าผู้พันเราน่าจะชื่อมุลเลอร์ ไปเคลื่อนที่เคลื่อนที่ enemy down งานดี ศัตรูร่วงไปแล้ว ตรงนี้หนึ่งไอ้เหี้ยอ๋อกำลังหมุนมายิง โอ้มองไม่เห็นเลยมองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นเลยโว้ยไอ้เหี้ยมันบังหมดเลยอ่ะไอ้นั่นรถถังเจอแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเคลื่อนที่หลบก่อน เออมองไม่เห็นเลย เล็งยิง โอเค อื้อหือ อ๋อทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม
Technology moved faster than you could think how to use it.
เทคโนโลยีเคลื่อนที่ไปรวดเร็วกว่าที่คุณจะคิดซะอีก
Yours, theirs, it didn't matter.
อืม
This war would prove that from ocean bed to mountaintop,
สงครามจะ
the greatest killing machine
พิสูจน์จากก้นสมุทรจนถึง
is man.
จุดสูงสุดของภูเขาว่าเครื่องจักรสังหารที่ดีที่สุดคือมนุษย์คัสลีนพาสช่องแคบคัสลีน อ๋อคัสลีนพาสเอ่อรู้สึกเหมือนดูในหนังมาอยู่นะมันเป็นช่องแคบแถวแอฟริกานะฮะ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ ยิงโดน เก็บหัวโดน โดนไหมไม่โดน โอ้โหเติมแม็กเลย กระสุนหมด เอ๊ โดน โดนโอ้โหเราโอ้โหแม่งแม่นแม่นจังวะสไนปะเนี่ยโดน มีไหม ไม่โดน อืม อีกปะ บางทีผมไม่ได้อ่านนะครับผมอ่านไม่ทันผมต้องใช้สมาธิเล่นก่อน โดน แต่ไม่ตายเหรอเอ้ยทำไมมันยืนงั้นทำไมยืนอย่างนั้นล่ะ ทำไม โดน โอเคเติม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 โอ้โห missile ขึ้นมาจากไหนวะน่ะ เอ้ยเครื่องบินเยอรมัน โอ้
Total war brought death home.
สงครามทั้งหมดได้ส่งความตาย กลับบ้าน
It wasn't just about the soldiers on the front. This time, the crosshairs found the workers on the assembly line.
ตอนนี้ไม่เพียงแต่แนว หน้าเท่านั้นแต่ ว่า
They found the commuters on the train.
ปืนกำลัง
And they found the children in the schools.
หันไป สู่ สายการผลิต อ่า feel นั้นนอกนั้นก็แปลไม่ทันแล้วขอโทษด้วยนะครับ โอเค กำลังเข้าใกล้เครื่องบินทิ้งระเบิดแล้วเตรียมพร้อมโอเค เครื่องบินโหขับยากว่ะ ไอสัตว์ ขับไงวะ ฝูงบินประจำตำแหน่ง ขับยากมากพ่อแม่พี่น้องแม่เอ้ย เออยังไงอะ อย่างงี้ โอเคโอเคโอเคอันนี้คว่ำนะครับ โอเค โอ้ได้อยู่ได้อยู่อ๋อถ้ากดเอียงซ้ายเอียงขวามันก็จะเอียงให้เราอยู่นะ โอเคโอเค ไม่ยากเท่าไหร่มั้ง ฮัมบรูกเหรอ ฮัมบรูก โจมตี โอ้ ครับ เราอยู่ในเยอรมนีนะ ไล่ไล่ยิงเฮ้ยไม่ยากไม่ยากโดนล่วงแล้ว ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง สวยงาม โอเคขับไม่ยากขับไม่ยาก ได้อยู่นะได้อยู่นะ ต้องใช้แป้นช่วยครับถ้าไม่ใช้แป้นช่วยคือเล่นยากมาก โอ เคไหวไหวไหว โอเคเขา cutscene เอ่อเครื่องบิน ขับไล่ฝั่งศัตรูกำลังใกล้เข้ามา Yellow Seven ประจำตำแหน่ง โอ้ โอเคล่วงไป โอเคฝูงบินประจำตำแหน่งทำไมให้ประจำตำแหน่งบ่อยจัง โอเคสอย โอเคโอ้เครื่องบินชนกัน Yellow Seven ประจำตำแหน่งประจำตำแหน่งแล้วนี่ผมไม่อยู่ในตำแหน่งนั้นเหรอ ยิงมันยิงมัน โอเค ผม เอ้ยประจำตำแหน่งอีกแล้วถามจริง โอ้อยู่กับชั้นหก Yellow Seven ศัตรูข้างหลังคุณน่ะโอ้โหเตือนซะช้าเลย
Airmen, infantry,
นักบิน
volunteers, conscripts, them and us. It didn't matter where the danger came from.
โอ้
The threat of death unified everyone.
อะไรอ่ะเนเธอร์แลนด์หนึ่งเก้า สี่สี่
Victory
ไนท์เมเคิล
meant staying alive.
สะพานไนท์เมเคิลชัยชนะหมายถึงการมีชีวิต ยิงโอเคโอเค โหปืนแม่ง สุดๆปืนแม่งสุดๆมากสุดๆนี่คือดีดสัตว์ <laughs> ดีดสัตว์หมามากโอเค โดนโดน ไปต่อ ไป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 โอเค ระเบิด เข้าไปจำป้อมปืน ขอแล้วกัน ซัดแม่ง เก็บหมด ยิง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 บุกเข้าไปเพื่อนๆ อะไรอ่ะ โหแม่ง ปืนก็บังคับยากยากปืนเป้าปืนเร็วมาก ปกติถ้าเล่น เอฟ พี เอส โอ้โหเหี้ยรถถังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยกันถอยกัน รถถังไอสัตว์ไม่สู้ อันจีมีระเบิดปะเออ สวยอยู่ ผมว่าใช้ปืนเราอาจจะดีกว่าก็ได้นะ จริงๆครับ ใช้ปืนเราอาจจะดีกว่าวะ ปืนปืนที่มันเป็นอ่ะ โหอะไรวะ เออ มัวซัวมากโอ้โห ระเบิด อืม cutscene
Man's unworthiest creation.
สิ่งประดิษฐ์ที่ไร้ค่าที่สุดของมนุษย์
What led it back to us?
อะไรนำมันกลับมาหาเรา
Does a hidden hand guide it?
มือที่มองไม่เห็นอย่างนั้นเหรอ
Birthing us in violence and blood?
กำเนิดเราในความรุนแรงและ โลหิต
Ending us in fear?
จบลงด้วยความกลัว
Alone?
และโดดเดี่ยว เอาเราเล่นเหรอ อือหือ อือหือ โอ้สามนัด
Until you've pulled the trigger on an enemy,
จนกว่าคุณจะ
you're not ready for war.
ลั่นไกปืน คุณยังไม่พร้อมหรอกสำหรับสงคราม เออ
You're only ready to die.
คุณแค่พร้อมที่จะตาย โอ้ ยอด ทำไมทำดีจังอะโหเพลงก็บิวมากเลยอะ เฮ้ยผมชอบเพลงมากเลยอะทุกคน เพลงโคตรบิวเลยอะ
Beginnings.
จุดเริ่มต้น
Endings.
จุดจบ
In between one and the other.
ระหว่างหนึ่งและทั้งหมด
Between first and last.
ระหว่างครั้งแรกและครั้งสุดท้าย
Always searching.
ยังคงค้นหา
Sometimes finding.
บางครั้งก็เจอ
Brothers.
พี่น้อง
Sons and daughters.
ลูกชายและลูกสาว
Mothers and fathers.
แม่และพ่อ
We have no world without them.
เราจะไม่มีโลกนี้ถ้าปราศจากพวกเขา
And there is no other world.
และมันก็ไม่มีโลกอื่นซะด้วย โอ้ ดีมาก ทำดีจริง ทำดีจริงครับ ชอบมากเลยอะ ผมเป็นคนชอบหนังสงครามมากนะฮะ บอกบอกก่อนเลยคือ ชอบมาก เมื่อกี้ที่ได้ขับรถถัง ผมต้องบอกก่อนเลยว่ารถถังไทเกอร์นะเมื่อกี้ คือแบบเป็นรถถังที่มีประสิทธิภาพที่สุดในสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ อันนี้เกร็ดความรู้เล็กๆแล้วกัน เพลงก็ดี โอ้โห ในเรื่องก็ดีนะ Battlefield V สมรภูมิเดือด ภาคที่ห้า อ่า อ่ะจบ part แรกแล้วเป็น part story เกริ่นเนื้อเรื่องก่อนที่จะเข้าอ่า part หลักและกันสี่ part นะครับ ถ้าหากชอบสไตล์ของเราก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ได้นะครับ เดี๋ยวจะ ลงคลิป part ต่อๆไปให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ bye.